แต่ใครทราบไหมว่า แม่บ้านผู้กำกับ
เจ้าค่ะ ก็ก็แบบ
แม่บ้านผู้กำกับ
ค่ะ ก็ก็แบบอยู่แบบสบายสบายเจ้าค่ะ
เหรอ
คือก็แบบอยู่สบายสบายเจ้าค่ะ ก็ได้ฟังเทศของหลวงตานี่แหละเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วว่าให้อยู่กับเราก่อนแล้วค่อยผ่าดูว่ามันใช่ไหม
ค่ะก็ต้องให้ให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเจ้าค่ะ รอรอหมอเขาหมอเขาก็ต้องมาวินิจฉัยอีกทีนึงเจ้าค่ะ
เหรอ
แบบหมอก็ต้องดูดูอีกทีนึงค่ะว่าคนไข้จะเป็นยังไงเจ้าค่ะ
โลกเขา มีพิจารณา ฆ่าสัตว์มีจำนวนมากน้อย เวลานี้ เฉพาะอย่างนี้ประชาชนมีจำนวนมากเท่าไหร่ โรคเยอะ เออ เชื้อโรคก็เยอะคนคนไข้จึงเยอะ ก็อย่างนั้นแหละ แต่ก่อนก็ไม่เห็นมีอะไร โรงพยาบาลก็ไม่มีแต่ก่อนนะ ก็รู้เหมือนว่าไม่มีโรคมีภัยอะไร เดี๋ยวนี้เยอะ โรงพยาบาลเยอะเท่าไหร่ คนตายยิ่งเยอะนะ คนบอกข้ามไปเราจึงบอก จุด ตามความจริงซะบ้าง ในโรงพยาบาลอยู่นั่นคือป่าช้า พยาบาลรักษาคนไข้ไม่หาก็ตายที่โรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่ง ตายแล้วค่อยขนออกไปขนออกไปเตียงคนตาย เตียงโรงพยาบาลแต่ละเตียงละเตียงคน คนไข้ ตายไปสักเท่าไหร่เท่าไหร่ ป่าช้าอยู่ที่นั่นบอกให้คิดซะบ้างว่า ใครก้าวก็ไปโรงพยาบาลว่าจะหายจะหายคนตายมันก็มี ความตายมันอยู่กับเราไม่ได้อยู่กับที่นั่นที่นี่ให้อยู่ตัวเองบอกว่า ไอ้ที่ไหนก็เป็นสถานที่บำบัดรักษารักษาไม่หาก็ตาย เตียงอยู่เตียงอยู่ ทั้งคนไข้หายไปทั้งคนไข้ตายไปมีเยอะมีเยอะ แล้วดวงวิญญาณ มาเกาะไว้ที่จุดตามนั่นโรงพยาบาล ดวงวิญญาณมันเป็นสถานที่ ประชุมหรือชุมนุมของดวงวิญญาณที่ตายไปแล้วอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ละแห่งละแห่ง พอตายแล้วที่ส่วนนั้นส่วนนี้จิตวิญญาณเกาะ อยู่นั่น ถ้าผู้ที่มีบาปหนักๆก็ต้องไปเลย ให้มีโอกาสที่จะมาเกาะไว้ยึดติดนั่นติดนี่ ถ้าผู้มีบุญว่าดีขึ้นเลย ไอ้ผู้ที่สัมภเวสี ก็จะหนักบ้าง ระดับหรือเบาอะไรก็พอคาราคาสัง เนี่ยมันวกเวียนเป็นเป็นเปรตเฝ้าโรงพยาบาลใครไปเจ็บไข้เจ็บป่วยนั่นมันมาจับขากระตุกเขา ฮะจริงๆแล้ว ก็คือสวิญญาณ ไปยิ่งภาวนาให้รู้เรื่องก่อนแล้วเป็นแค่ ใจได้ แล้วเป็นยังไงว่าตายมันสูญตายสูญ มันหลับตาพูด พระพุทธเจ้า โลกวิทูรู้แจ้ง มันสูญไปไหนได้ มันไม่ได้สูญ ตายมันเกาะตามนั่นแหละถ้าว่ากำหนักก็ลงเลยรอไม่ได้ ถ้ากำหนักทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วฝ่ายดีก็ดีเลยไม่รอ ฝ่ายชั่วก็ดีลงเลยไม่รอ ฝ่ายคาราคาสังนะ ไอ้พวกจะไปไหนก็ไม่ไปนะอย่างลูกศิษย์ของหลวงตาบัวอยู่วัดอยู่ที่ศาลาจะให้มันภาวนามันก็ห่วงหมอน หันไปทางนี้ก็เป็นหมอนหันทางนี้ก็เป็นเสือสุดท้ายก็เลยไม่ได้เรื่องวันหรือวัน นี่แหละพวกเปรตเข้าใจไหม พวกเปรต ลูกศิษย์หลวงตาบัวมีแต่เปรตอะไรแหละ มันไม่เป็นหน้าเป็นหลังอะไร แล้วไปไหนล่ะที่เปรตมันมาจากไหนต้นต้นเข้าของเปรตคืออะไรดีต้นเข้าของเปรตกินแล้วนอนก่อนแล้วดีอยู่แล้วล่ะทุกวันไม่เป็นไรแล้ว ที่จะนอน มันหมดกำลังทุกวันแล้วหมดกำลังแล้ว แต่หมดก็หมดกำลังของส่วนธาตุส่วนขันธ์นะเออ ส่วนจิตมันไม่มีบทเลยจ้าพูดมันชัดเจน ข้อโลกธาตุจะว่าอะไรฮะ ที่สอนท่านทั้งหลายเอาคำโกหกมาสอนแล้วทำแทบเปลี่ยนแทบตาย เฉียดสลบสลายสลบสลายทำความเพียรเพราะเป็นนิสัยอย่างนี้ว่านิสัยผาดโผน ว่าอะไรแม้แต่พ่อแม่ครูอาจารย์ใสขึ้นไป เพื่อขึ้นท่านยังต้องล้างเอาไว้ มันผาดโผนทำอะไรมันผาดโผน มันเป็นละนิสัยอันนี้มันรุนแรงอยู่ นิสัยนี้มันรุนแรงอยู่นะนิสัยเรา ถ้าว่าไปทาง ผู้ร้ายชายโจรเนี่ยมันจะไม่ได้ตายในเรือนจำนะ มันจะตายอยู่ตามป่า คือไปต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เขา ตายอยู่ในป่าเจ้าหน้าที่เขาฆ่าอยู่ในป่าไม่ได้จับตัวมันไปเข้าคุกแหละมันตายในป่ามันเป็นอย่างนั้นแหละนี่ถ้าเป็นโจรเป็นอย่างนั้นว่างั้นเถอะ นี่มันดีหมุนมาทางธรรมะเสียเออ มันก็แบบเดียวกันบาลักษณะขาดสะบั้นไปเลยเออจึงได้ทำมาสอนพี่น้องทั้งหลายเลย มีแต่เรื่องผาดโผนโจรทะยานทั้งนั้นที่เรียกมันไม่มีตัวอ่อนแอมีแต่ตัวผาดโผนโจรทะยานธรรมะจะอ่อนแอไปได้ มันต้องซัดกันเต็มเดียวเต็มเดียว นั่งตลอดลูกนั่งตลอดลูกตลอดลูกจนก้นแตกกันอย่างนั้นแหละมันผาดโผน นั่งว่าไหนตลอดลูกฟาดระยะ เริ่มมืดตลอดลูกลุก ถ่ายตักถ่ายเบาไม่มีข้อยกเว้น มีข้อยกเว้นข้อเดียว คือเว้นแต่ ผู้วาจาหรือพระเรียเกิดอุบัติเหตุ ฉุกเฉินภายในวัดเราจะลุกไปช่วย ถ้านอกจากนั้นแล้วไม่มีเลยเราเราก็เอาเลยเรา แต่เรียกว่าคำสัตย์คำจริง ยกเว้นก็ยกเว้นอย่างที่ว่าเรา เช่นครูบาอาจารย์ท่านเจ็บไข้ป่วยหรือเกิดเหตุฉุกเฉินภายในวัด เราจะลุกไปช่วยเหตุการณ์นั้น ถ้ามันมีเหตุการณ์ใดมีเฉพาะเหตุการณ์ของเราเอาตายเลย ถ้าไปถึงวันเวลาออกไม่ได้ได้ มัดอย่างนั้น แล้วจริงซะด้วยนะ ไม่ใช่เล่นๆจริงซะด้วยจิตนี่มันเด็ดอยู่ตลอด ไอ้ทุกขเวทนามันเผาร่างกายมันเหมือนไฟไฟเผาหัวตอ หัวตอคือเรา ทุกขเวทนาคือไฟ เหมือนไฟเผาหัวตอเวลามันหนักๆจริงๆ แต่จิตมันไม่ยอมถอยสิ มันจะเผาก็เผาไปหัวตอกับไฟเอาเผากันไปจิต ไฟเผาไม่ได้จิตที่ทำงานฟัดกับสติปัญญาบูติ้วติ้ว ผาออกได้ได้ คนเรา ไม่ได้โง่ตลอดเวลานะ เวลาจะเป็นจะตายจริงมันหาทางออกได้นะฉลาดนะว่า นั่งภาวนาฟาดสหามลูกหามข้าว จนกระทั่งก้นแตก นี่ก็พ่อแม่ครูอาจารย์ล่างล้างเอาไว้ ท่านท่านท่านที่ท่านใส่เรา ใส่เราขึ้นนะแต่เวลามันขึ้นมันผ่านผลเกินไปต้องลากเอาไว้ให้ขึ้นพอดีอย่าขึ้นแบบผ่านผล ว่างั้น นางจะก้นแตกท่านก็หาอุบาย สอน อุบายสอน มาตัวไหนคึกขนองบ้าว่าท่านว่าพอขึ้นไปกราบปั๊บ วันนั้นจะไปเล่าเรื่อง อัศจรรย์ได้ฟังถ้าท่านฟังนะถ้าวันไหนเราขึ้นไปเฉพาะเราองค์เดียวปั๊บแล้ววันนั้นแน่แล้ว คือฟัดก็คือซัดกับกิเลสพอแล้วตอนเช้าก็ว่าเล่าถวายท่าน เพื่อท่านได้แนะนำองค์ไหนบกพร่องตรงไหนท่านแนะนำแล้วก็ซัดเลยซัดเลยนะ พอขึ้นไปแล้วกราบปั๊บปั๊บมาตัวไหนที่มันคึกมาเขาเราว่าท่านว่านะ เจ้าของเขาต้องฝึกอย่างหนักทรมานอย่างหนัก ไม่ควรจะกินยาไม่ให้กินน้ำไม่ควรกินน้ำไม่ให้กินแต่การฝึกฝึกอย่างหนัก เอาจนกระทั่งม้านี้ลดประยศลง ม้าลดประยศลงการฝึกเขาก็ลดลง การทรมานม้าเขาก็ลดลงจนกระทั่งม้านี่ใช้การใช้งานไปแล้วการฝึกแค่นั้นเขาก็ระงับไป ท่านพูดเพียงเท่านั้น ท่านไม่ได้หันมาไอ้หมาตัวมันฝึกยังไงท่านอยากให้ท่านว่าอย่างนั้นท่านพูดอย่างนั้นเราเข้าใจแล้ว แต่ละบ้านเราก็ไปนั่งตลอดลูกอย่างที่ว่า คือ มันพลาดผล ก็เว้นคืนคือสองคืนขึ้นไปไปแล้วไปแล้วไปที่ไหนเอาเป็นเอาตายออก เลยแล้วก็ทำอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในขณะเดียวกัน ในเวลาจะตายจริง ทำเกิดนะ มันจะตายจริงสติปัญญามันจะหมุนหัวมาติ้วติ้วไม่ถอยได้ละได้ทำ มีเรื่องจะเป็นจะตายก็ระงับไปหมดเลย ได้ทำอัศจรรย์ขึ้นมาขึ้นมา เอาจริงเอาจังมากอะ เพราะนิสัยนี่เป็นจริงจังแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เป็นฆราวาสก็จริง ถ้าเราได้ลั่นคำไหนแล้วต้องเอาให้ได้ ไม่หยุดฆราวาสก็เหมือนกัน ตั้งแต่เป็นฆราวาสก็เป็นอย่างนั้นเล่นนิสัยเป็นคำสั่งจริงเมื่อเข้าสู่ธรรมแล้วก็ยิ่งเด่นนะเด่น ยิ่งใช้ได้ดักมือเอาเต็มที่เต็มที่ แต่ที่พูดทางนี้มันได้อนุโมทนาเจ้าของนะ ที่ว่าเจ้าของมีความอ่อนแอท้อแท้ที่ตรงไหน ทำความเพียรอ่อนแอท้อแท้ตรงไหนตรงไหนเลย ไม่มี ซัดกันตลอดตลอดมาเลยจะเป็นจะตายแพ้อะไรก็เอายอมรับว่าแพ้ เพราะสติปัญญาไม่พอเอายอมแพ้ไปแต่ความสู้ไม่ถอย นี่ได้ชมที่ความสู้ไม่ถอย เคยพูดให้ฟังจนกระทั่งน้ำตาร่วงบนภูเขาสู้กิเลสไม่ได้น้ำตาร่วงบนภูเขาเออมึงเอากูขนาดนี้เชียวดาวะ เอาละยังไงมึงต้องพังวันเด้อ ให้กูถอยกูไม่ถอย ว่ากิเลสเจ้าของอะไร มันก็เป็นจริงๆขอนั่นแหละทำให้มุมานะ ความเครียดแค้นในกิเลส ตอนที่กิเลสฟาดเราซะจน กระทั่งน้ำตาร่วงบนภูเขาสู้มันไม่ได้ สู้มันไม่ได้ มันมันเหลือแต่ใจ แต่กำลังวังชาลวดลายสู้กิเลสไม่ได้ โลกทั้งหลายโลกทั้งหลาย มากับโลกงานใหญ่ก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านมาเล่าถวายท่านฟังท่านพลิกไปแก้ไปพลิกไปแก้ไปกลับไปไปเอาไว้อย่างนี้สุดท้ายก็ได้นั่นเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใคร ก็ตามยกไว้ที่คิปปาปิยาเสีย คือผู้ที่รู้ได้เร็ว นอกนั้นมันแทบเป็นแทบตายเท่านั้นแหละอย่างครูอาจารย์องค์ไหนที่มาสอนพวกเราอยู่ปัจจุบันนี้เวลาท่านเล่าให้ฟังเนี่ยแหมไม่ใช่เล่นนะเราก็นึกว่าเราเก่งคนหนึ่งเหมือนกันเวลาท่านเล่าให้ฟังเราบอกนะ เหมือนเหมือนหนึ่งว่าสู้ท่านไม่ได้การฝึกทรมานอยากดักอยากดัก แต่ครูอาจารย์ทั้งหลายเป็นอย่างนั้น ไม่จริงอย่างนั้นไม่ได้กิเลส ต้องเอาอย่างดักอย่างดัก เวลามันลบกัน อย่างเวลาทุกวันนี้ไม่ได้ได้เลยอะไรไม่ได้เลยมีแต่อ่อนเปียกอ่อนเปียกตลอดเวลา เดินย่องย่องยังไปที่ไหน อ่อนเพลียแล้ว ทุกวันนี้นะ เดินย่องย่องยังไปนี่ อ่อนแล้วกำลังหมด แต่ก่อนมันตีดปึ้งปึ้งปึ้ง เคยได้เล่าให้พี่น้องหลายฟังแล้วว่าที่การฝึกเก่าการนอน คำแม่ละฝังลึก เวลาเตรียมท่านพระครูท่าน มาอยู่วัดบ้านที่สถานีทุกวันนี้แหละ วัดบ้านอยู่นั่น ท่านมาทำบุญนะชาญ เขานิมนต์ท่านมาทำบุญเวลาท่านจะกลับ เราก็ตกลงใจเรียบร้อยแล้วท่านไปแล้วก็จะบวชละจะไปพร้อมท่านละ ให้พอ พ่อออกจากวัดมาก็มาวัดบอกว่าท่านเตรียมตัวแล้วท่านจะไปแล้วนะแต่ว่าเราก็ไม่มีอะไรที่จะเตรียมตัวเดี๋ยวแม่นั่งปั๊บไปมานั่ง ข้างๆเลยแต่แม่จะบอกว่าที่การงานอะไรแม่ไม่มีที่ต้องตินะลูกนะว่ากันนะ แต่การนอนนี่เหมือนตายนะลูกนะว่ากันนะ อย่างอื่นอย่างใดไม่เด่นเท่าการนอนการนอนเหมือนตายนะ ว่ากัน ที่แม่เป็นห่วงการนอนเดี๋ยวเวลาไป บวชบวชแล้วล่ะ บุพเพื่อนไปสบายบ้านนั้นเมืองนี้กลับมาแล้วไปนิมนต์ท่านบัวมาฉันจะหันอย่าให้แม่ได้ยินเลยแม่จะหัวมุดดินไปเลยล่ะฟังอะไร นิ่งเฉยนั่นฟังแล้วล่ะฟังลึกว่างนั่น การนอนนั้นลูกนะว่าอย่างอื่นแม่ไม่มีที่ต้องติแต่การนอนนี่เหมือนตายนะลูกนะว่าว่า บอกว่าการนอนนี่เหมือนตาย ไม่ได้เหมือนอะไรเหมือนตาย คือเหตุที่คืออะไรถ้าเราจะไปแล้วแต่เช้านี่นะเราบอกแม่ก่อน วันพรุ่งนี้เช้า ปลุกปลุกหน่อยนะจะไปธุระแต่เช้า พอแม่รับทราบแล้วที่นี่ทอดธุระนั่นแหละความทอดธุระนะ นี่แม่รับทราบแล้วเอาตายว่าเลยหน่อยถ้าถึงเวลาแม่ก็มาปลุกเองนี่แหละมันก็เป็นแบบนั้นไปเลยที่นี่แม่ไม่ได้คิดภายในของเราที่ เพราะฉะนั้นจึงว่า เวลา นอนนี่เหมือนตายคือไม่มีตื่นเอง ต้องไปปลุกว่างั้น เราความเป็นอะไรของเราคือมีแม่ ถึงเวลาแม่ก็มาปลุกเอง เท่านั้นทิ้งเลย ที่เห็นแม่แม่ก็แล้วก็จับปุ๊บเข้าเลย พอก้าวออกจากบ้านไปไปวัด เอาหน้าที่ดีได้วะแม่ไม่ได้มาปลุกนะเราต้องเป็นตัวของเราเต็มที่จากนั้นดีดผึ่งเลย อย่างนั้นดัดเจ้าของ แต่สิบแปดพรรษา ถึงได้ฝึกการตื่นนอนไป คือตื่นนอนนี่ท่านมีคนนอนอยู่ข้างๆตื่นด้วยกันนะ การตื่นนอนแล้วดีดผึ่งเลยเดียว ไม่ได้ตื่นธรรมดา ผู้ที่นอนหลับอยู่ในการอาจจะตื่นกับเราเวลาเราตื่นนอนก็ได้ตื่นนอนมันตื่นจริงๆ ตื่นถึงสิบแปดพรรษา ถึงได้ฝึกการนอนการตื่นนอนสบายไม่งั้นดีดผึ่งตลอด มันมันเชยมันชิน ดีดผึ่ง สิบแปดพรรษา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่าเรียบร้อยไปหมดแล้วทีนี้ การหลับนอนควรจะให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นที่สวยงาม ให้พอเหมาะพอดีไม่ให้มันผาดโผนเหมือนที่เป็นมาเป็นมามันผาดโผนมากตื่นนอนดีดผึ่งเลยเชียว พรรษาสิบแปดฝึกไป ฝึกนอน เพราะพอนอนแบบ แม่เนื้อตื่นได้พรานนี่ตั้งแต่วันเข้าไปเป็นนาคจนกระทั่งพรรษาสิบแปด ตื่นแบบนั้นเท่านั้น ตื่นผึ่งเลยผึ่งเลย พอพรรษาสิบแปดฝึกฝึกใหม่ มาจนได้น้ำได้เดือ พอตื่นนี่มันจะไม่รู้สึกตัวแล้วมันจะดีดเขาว่าเลย ดีดผึ่งไปเลย สิบแปดพรรษาฝึกไป ให้อยู่ในความพอดีพอดี พอตื่นนอนมาแล้วรู้ทิศรู้ทางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่อยลุกขึ้นมา ด้วยความเรียบร้อย แต่ก่อนมันปึ้งเลยทันที ตอนนั้นตอนรบข้าศึกยกให้ การทำแบบนี้ถูกต้อง คือความไม่นอนใจ บัดนี้ไม่ได้ทำอย่างนั้น ข้าศึกศัตรูสลายมันก็ม้วนเสือม้วนเสือไปหมดแล้วที่นี่การ ตื่นนอนการหลับนอนเราควรจะกะให้เป็นความพอดี จึงต้องฝึกการตื่นใช่ไหม ไม่ก็ตื่นดีดเผยเลยต้องสิบพันสิบแปดภาษาฝึกไว้ ให้มันตื่นนอนรู้ที่ตู้ทางแล้วค่อยลุก ถึงอย่างนั้นก็ฝึกยากแล้วพอปั๊บดีดเผยเลย ดีดเผยเลยกว่าจะได้ทีละทางโอ้ยนานอยู่นะนี่แหละความเคยชินต่อนิสัย ตั้งแต่วันเข้าเป็นนาคเด็กถึงสิบแปดปี ตื่นนอนแบบนี้ทั้งนั้น เรียกว่าการฝึกอะไรถ้ามันเคยชินต่อนิสัยแล้วมันเป็นเองเขาว่า อย่างแค่อย่างเราตื่นนอนเด็กเผลอ เผลออะไรอย่างสิบแปด สิบแปดภาษาฝึกไป การตื่นนอนพอรู้ทิศรู้ทางอะไรเรียบร้อยแล้วค่อยลุกภาวนา ถึงจะได้ก็ไม่ได้ง่ายๆนะ พอปั๊บดีดเผลอแล้วลุกแล้วขึ้นแล้ว มันเคยชินตอนนี้ฝึกให้อยู่ความพอดีฝึกไปฝึกมาก็ ก็อยู่ในความพอดีจากนั้นก็เลยความพอดีเหมือนคนตายแล้วเลย ตื่นมันไม่ยอมตื่น มันเลยความพอดี นี่การฝึก การฝึกตนไปอย่างนั้น เราพูดจริงเราฝึกอย่างนั้นฝึกเรา เผยสำคัญที่นิสัยว่าจริงจัง อันนี้แหละถ้าให้ดีนะ นิสัยจริงจังมากทีเดียว ว่าอะไรขาดสะบั้นไปเลยขาดสะบั้นไปเลย ไม่มีคำว่าอ่อนแอท้อแท้ไม่มี มันเด็ดเด็ดทั้งวันที เพราะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเราให้พรนะ เราจะรู้ว่าเอามีอะไรบ้าง
ครับผมนายกฤษวงเวชผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคามครับ
เออ
เดิมเดิมเป็นผู้บัญชาการเรือนจำอยู่อำเภอพลครับ
ครับ
เอาว่ามา
ตอน ตอนตอนนี้ทาง ผู้ต้องขังที่ต้องโทษอยู่ที่เรือนจำเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าคน กำลังขาดอาคารสำหรับใช้เรียนหนังสือและปฏิบัติธรรมครับผม ก็จะขอกราบขอความประประประมาณสองแสนบาทครับหลวงตาครับ
อะไรอ้าวว่ามาเล่าให้เราฟัง
ครับ เรือนเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม ถนนแจ้งสนิท วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเรื่องขอรับการสนับสนุนทุนทรัพย์ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ นมัสการพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนสิ่งที่ส่งมาด้วยแบบแปลนก่อสร้างจำนวนหนึ่งชุด ด้วยเรือนจำจังหวัดมหาสารคามจะดำเนินการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อใช้เป็นอาคารที่ประชุม เจ้าพนักงานอาคารเรียนชั่วคราวระดับปริญญาตรีแก่ผู้ต้องขัง และอาคารจัดกิจกรรมด้านต่างๆแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำ แต่การดำเนินการเรือนจำยังขาดทุนทรัพย์ ในการก่อสร้างอาคารดังกล่าวเรือนจำจังหวัดมหาสารคามขอนมัสการมายัง พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเพื่อขอทุนทรัพย์ก่อสร้างอาคารเรียนแก่ผู้ต้องขังตามแบบแปลนในวงเงิน สองแสนแปดพัน หนึ่งร้อยห้า บาท รายละเอียดปรากฏตามแบบแปลนที่ส่งมาพร้อมนี้ขอนมัสการด้วยความเคารพ นายกฤษวงเดชวงเวช ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม
ดีจะสร้างอะไร
ขอ ขอขอ ขอเงินสร้างอาคารฮะจำนวน สองแสน แปดพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะ
ยกขึ้นมาดู
ครับครับครับอันอันอันนี้เป็นรูปอาคารเดิมที่เป็นห้องเรียนครับผม
นี่ไหนไหนมาดู
ครับ
อะไรกัน ที่พระอะไรเราอยู่นี่
ครับครับเป็นการสอนนักธรรมครับแล้วก็
แล้วพระพระนี่พระอะไร
ครับครับเป็นเป็นพระอาจารย์ที่มหาสารคามที่เข้าไป
ฮะ
ไปไปสอนอยู่เรือนจำไปให้ธรรมะพวก
สอน อยู่ที่เรือนจ
ทำมาพวกวิปัสสนา
นักโทษครับ
อ๋ออันนี้ไปให้ธรรมะพวก
ครับ
ธรรมะ
นักโทษ
ครับ
ำครับ
ผมเดินจงกรม
อ๋อไปสอนนักโทษเออพูดถึงเรื่องสอนนักโทษเราสอนมาบ้างแต่ว่านะ แต่เรือนจำต่างๆเราเคยไปสอนไม่เคยพูดนะแต่เคยไปสอนบ้างแต่ว่านะเรือนจำต่างๆสอนหมด เรียนเรียนมีธุระอะไรเกี่ยวกับเรา
ขอสร้างอาคารประมาณสองแสนกว่าหลวงตาสองสองแสนกว่าเท่าไหร่
อาคาร
สองแสนแปดพัน
สอง
เออสลบลบมาดินะ มาดูนี่นะ
เดี๋ยวขอทางนิด
อ่า ที่ แล้วอาคารจะสร้างเนี่ยไอ้ไอ้ติดต่อก็ได้เองที่เขาว่าไว้เขาจะเอาตอนเข้าแล้วก็ได้นะ ไม่ได้รีบด่วนนะ
มันจะเขากะครับเขาจะใช้แรงงานของนักโทษ
ฮะ
แรงงานนักโทษเขาเขามีช่างอยู่แล้วครับ
อืม
เขาจะขอแต่ค่าวัสดุ
อ๋อค่าเรื่องขอค่าพัสดุเท่านั้น
ครับผม
เออเอาให้ให้
ค่ะสา
ค่าพัสดุสองแสน
ครับครับผม
เออเท่านั้น
ให้ให้เขาทำแล้วเอาบิลมาเบิก
เออ
ทำเสร็จ
เออได้ละเข้าใจตามนี้นะเข้าใจตามนี้นะเออเออไปเลย
ครับผม
เป็นแล้วเรือนจำดีก็เยอะนะช่วย ทางไหนบ้างนะอุดรอุดรเยอะ อุดร หลายหลายล้านอุดร สร้างตึกให้สร้างอ่างน้ำ ที่หลับที่นอนตลอด คือวันที่นอนยาวมัน มันเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกสำหรับผู้นอน เขาขาด ว่าแถวหนึ่ง เท่าไหร่ห้องไม่รู้เขาให้ตลอดหมดเลย อันนี้ อุดร จากนั้นก็สร้างตึกให้ เพื่อ บอกว่าอาทิตย์ละครั้งละครั้งตึกนี้เป็นตึกเกี่ยวกับยากับหมอ สร้างให้สองชั้นนะอาทิตย์หนึ่งหมอจะมาทีหนึ่งตรวจคนไข้อะไรอะไร ที่บรรจุยาก็อยู่ข้างบนมีเรียบร้อยแล้ว ที่อุดร แล้วนอกจากนั้นที่นอน ที่นอนของคนไข้ คือนอนเป็นแถวยาวเลย แถวของเขายาวเขาอยากได้สักแถวเลย ยาวเหมือนกันเราให้สุดแถวเลย เท่าไหร่ไม่รู้ละ อย่างนี้ละช่วย โรงพยาบาลอุดร แล้วก็พวกอ่างน้ำพวกอะไร ตึกสองชั้นหลังเลย แล้วอ่างน้ำ อะไรบ้างมากอยู่ อุดรรู้สึกจะมากกว่า เรือนจำที่อื่นๆนะ เราสร้างอะไรตั้ง สว่างก็มี ทางจังหวัดเลยทางไหนบ้างเออทางอำเภอโพนก็มี หลายแห่ง เกี่ยวกับเรื่องเรือนจำ หมดแล้วละที่ให้พรละ
ค่ะหลวงตาเจ้าค่ะเขา
อ่าไอ้ไอ้พร แปดโมงครึ่งแล้ว ไปรูดไอ้หมีมันรูด